อยากมีร้านอาหารขึ้นแอป LINE MAN บ้างต้องทำยังไง มาดู 5 ขั้นตอนง่ายๆ สมัครร้านขึ้นแอป LINE MAN กัน ในช่วงโควิด -19 ระบาดแบบนี้ มาตรการต่างๆของภาครัฐที่ออกมาเนี่ย มิ้นเชื่อนะคะว่ามันแทบจะมาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราไปแบบสิ้นเชิงเลย ทำงานก็ต้องทำจากที่บ้าน อาหารก็ต้องสั่งมาทานที่บ้าน จะเห็นเลยว่าบริการส่งอาหาร Delivery เนี่ยนะ วิ่งเต็มท้องถนนไปหมดเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นคันของมิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตประจำวันนอกจากตื่นมาทำงานแล้วก็คือหยิบมือถือมา search Google ค่ะ มีร้านอะไรแนะนำบ้าง ร้านไหนอร่อย ร้านไหนรีวิวดี กดสั่ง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 แล้วก็รอเขามาส่งที่บ้าน มิ้นเชื่อว่าหลายคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน พอพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยน ร้านอาหารธุรกิจต่างๆ ก็ต้องปรับตัวตามไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ธุรกิจของเราเนี่ยอยู่รอดต่อไปได้ จากที่เคยมีหน้าร้าน ตอนนี้ก็ต้องหันมาเอาร้านขึ้นออนไลน์และมีการทำการตลาดออนไลน์บ้างทำยังไงถึงจะ Delivery ลูกค้าส่งไปถึงที่บ้านได้ แต่มันติดอยู่หนึ่งปัญหาใช่ไหมคะ ก็คือทำยังไงอะจะเอาร้านขึ้นออนไลน์ยังไง ต้องเริ่มตรงไหน ต้องคุยกับใคร แล้วต้องเสียเงินเท่าไหร่ วันนี้มิ้นมี 5 ขั้นตอนง่ายๆ ในการสมัครร้านขึ้น LINE MAN ทำได้ง่าย ทำได้ทุกคน ใช้เวลาไม่เกิน 15 นาที และที่สำคัญไม่เสียเงินสักบาทค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า LINE MAN เนี่ยเขาจับมือกันกับวงในเว็บแนะนำร้านอาหารที่เรารู้จักกันดี ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องมีแอปพลิเคชันของเขาก่อนค่ะ อันนี้สำคัญมาก เข้ามาที่ Play Store แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าวงใน Merchant นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ โหลดได้ทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store นะคะ เปิดให้โหลดกันฟรีๆ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เราก็กด install เลยค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยเขามีให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากจะลองทำในเว็บไซต์ก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ไปขั้นตอนที่ 2 กันเลยคือขั้นตอนของการลงทะเบียนค่ะ เราก็กดเปิดแอปพลิเคชัน เราไม่มีบัญชีกับเขาเราก็ต้องลงทะเบียนกันก่อน มาที่คำว่าลงทะเบียนหรือว่า sign up ตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการกรอกข้อมูลนะคะ เบื้องต้นเราลองพิมพ์ชื่อร้านของเราในนี้ดูก่อน ร้านของเราเคยถูกแนะนำหรือว่าเป็นที่รู้จักอยู่แล้วไหม ถ้าเป็นร้านที่เคยถูกแนะนำในวงในเนี่ย ร้านก็จะขึ้นตรงนี้เลย แต่สำหรับใครที่บอกว่าอุ๊ยฉันเพิ่งจะเอาร้านขึ้นออนไลน์ครั้งแรกอะไม่มีหรอกในนี้ คลิกที่นี่เพื่อใส่ข้อมูลเองนะคะ จากนั้นเราก็มากรอกข้อมูลกันเลยค่ะ เริ่มแรกกรอกชื่อร้านของเราก่อน แล้วเราก็เลือกประเภทนะคะ เป็นร้านอาหารแบบไหน เรามีสาขาหรือไม่มี มีหน้าร้านหรือเปล่าอะจากนั้นเลือกหมวดหมู่ค่ะ เขามีหมดเลยนะดูสิก๋วยเตี๋ยวชาบูหม้อไฟกาแฟสเต็กติ่มซำเบเกอรี่ แล้วเราก็เลือกตำแหน่ง เขาจะให้มาเป็น Google Map แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ลงพิกัดให้ชัดเจนนะคะว่าของเราอยู่ที่ไหนเพื่อที่ LINE MAN จะได้ไปรับถูกที่ จากนั้นก็มาที่รายละเอียดผู้ติดต่อนี่ค่ะ เป็นรายละเอียดที่ต้องกรอกทั้งหมดเลย เราก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกความสนใจค่ะ เลือกได้มากกว่า 1 ข้อ ถ้าแค่อยากให้ร้านขึ้นใน LINE MAN แล้วก็มี LINE MAN Delivery มารับของไปส่งให้ลูกค้าที่บ้าน ก็คือแจ้งเป็นเจ้าของกับสนใจทำ Delivery กับ LINE MAN ส่วนอันอื่นๆเนี่ยเป็นความสนใจเพิ่มเติมที่เราจะเลือกก็ได้นะคะ GP Model อันนี้ทำกับ LINE MAN นะคะ ก็คือมันจะเป็นโปรค่าส่งเริ่มต้น 10 บาท อันนี้ LINE MAN เขาก็บอกมาว่ามันค่อนข้างจูงใจลูกค้าได้ดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราสั่งอาหารเราก็จะดูค่าส่งก่อนเนาะว่าเจ้าไหนถูกที่สุด แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขค่ะ ถ้าเราจะเลือก GP Model นี้เนี่ยนะคะ ในทุกๆออเดอร์ที่เรารับผ่าน LINE MAN เนี่ยเราต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าสนใจจะโฆษณาร้านบน LINE MAN ก็ติ๊กไปได้ จากนั้นเราก็กดคำว่าลงทะเบียนเลยจ้า ทางแอปพลิเคชันจะส่ง OTP หรือว่า One Time Password มาให้เราทาง SMS ข้อความจากเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกลงไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็ให้มาพร้อมกับคู่มือการใช้งานเลยค่ะ มีวิดีโอสอนใช้งานให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นใช้งานยังไง ตั้งค่ายังไง กลับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็ทำตามคู่มือนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมีรายละเอียดบอกไว้ให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะเข้ามาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถจัดการร้านอาหารของเราบนนี้ได้เลย นี่เมนูมีอะไรยังไงก็ใส่รายละเอียดเข้าไปได้หมดเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเสร็จปุ๊บทำได้ปั๊บแล้วร้านของเราก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าแอปพลิเคชัน LINE MAN เลย
ในช่วงเวลานี้มินเชื่อนะคะว่าทุกคนได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กันหมดทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะประกอบอาชีพอะไรมินก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีเข้าไว้นะคะ อาจจะลองปรับตัวลองหาวิธีอะไรใหม่ๆ ลองหลุดออกจากกรอบเดิมๆ หรือว่าวิธีการเดิมๆที่คุ้นเคยทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็ตอบโจทย์เรานะคะ ก็อยากให้ลองศึกษาดู แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะมินเชื่อว่าบางทีเราอาจจะได้เจอเส้นทางอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะได้เจอทางออกที่มันจะสามารถช่วยธุรกิจของเราอยู่รอดไปได้ แล้วก็อาจจะต่อยอดเสริมสร้างให้ธุรกิจเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ สู้ๆค่ะ แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ